โอเค pattern เปลี่ยน pattern เปลี่ยน โอเค pattern เปลี่ยน pattern เปลี่ยน เราสามารถทำ pattern เปลี่ยนไปเลย โอเค ฟึบ อือหือ ไม่ เล่นมาแปดปีแปดชาติกว่าจะได้ชีวิตฉัน แพ้เป็นร้อยรอบแล้วทุกคน ผมเหนื่อยจริงๆเลยอ่ะ เออ เป็นเกมที่เล่นนานมากๆเลยนะ ดูจากการลงแล้วอะ โอ้โห ใช้ได้เลยอะ มา ผมก็อยากรู้แล้วว่าเราจะผ่านไปได้ไหมสักทีนึง คือผมน่าจะได้แค่จบบทหนึ่งแล้วก็จะหายไปสักระยะหนึ่งอะดูทรงละ หัวร้อนจริง อย่างแรกเลยต้องไปเอากุญแจจากตรงนี้ก่อน โอเค แล้วก็ต้องใจเย็นเหมือนเดิม เพื่อมันได้ไม่ใช่อะไรเออ ไม่งั้นไม่ผ่านสักทีจริงๆนะ เออ เราต้องใจเย็นอะ โอเค ซี่หายแก จับผมซะ จับผมซะ จับผมเถอะ เอาไม่จับด้วย อุ้ยเลิศ เลิศ เลิศ เลิศครับ เลิศ แล้วผมไม่ได้เอา crowbar มาพี่ พี่ชายผมไม่ได้เอา crowbar มาพี่ แป๊บหนึ่งนะพี่นะ โอเค ฮึบ crowbar อยู่ไหนอะ crowbar อยู่ไหนวะ เออ แป๊บนึง แป๊บนึง crowbar อยู่ไหนวะ โอเค โอเค crowbar ผมหาไม่เจอว่ะ รอสักครู่แล้วกัน ผมว่าผมต้องหา crowbar ก่อน หา crowbar ก่อนละกันนะฮะพี่ โอเค ผมเจอแล้ว วิบวิบวับอยู่ในนั้นแล้ว ผมเห็นแล้ว แต่ตอนนี้คือรอลุงแกออกไปก่อน ไปยังวะ ไปแล้วแหละ ชึบ โอเค ถอยถอยมาก่อน ผมไม่มั่นใจ อู้มาพอดีปะเนี่ย มาพอดี มาพอดี โอเค เอายัง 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 โอเคเนาะ โอเค โอเค ฮึบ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  โอ้ย เสียงโคตรน่ากลัวเลยพี่ มาต่อ วันนี้เราต้องผ่านให้ได้ เพราะ อี พี นี้เราต้องจบให้ได้ ไม่ใช่อะไร ผมอยากจบแล้วนะ คือมันยากเหลือเกินนะพี่นะ ตะเกียงนี่ใช้อะไรไม่ได้ เอ้ยเอ้ย ตะเกียงถ่ายได้ปะ ผมต้องคอยสังเกตเผื่อมีฉาก secret จริงๆมันมี secret เยอะมากเลยนะ ผมน่าจะพลาดด้วยนะขออภัยด้วยแล้วกัน ถ้ามีเวลาก็จะมาไอ้นี่แล้วกัน มันอยู่ไหนครับ มันอยู่ไหน มันอยู่ไหน เกมอยู่นี่ใช่ปะ ฮึบ อื้อหือ เดินลงมาเป๊ะเลยพี่ อยู่ข้างในแน่นอน ชึบ โอเค ตั้งหลัก ตั้งหลัก ผมเอาตั้งหลักก่อน ผมไม่เอามั่นใจ ผมเอามั่นใจดีกว่า อึ๊บ ตั้งหลักก่อน โอเค ทีนี้แหละ ทีนี้เราก็ต้องอ่าไปข้างล่าง ตรงนั้น โอเค ชึบ ชิวๆครับ ชิวๆครับ ไหลชิว ไหลชิว ผมเล่นพลาดหลายรอบแล้วไง ผมไหลชิว โอเค ตรงนี้จะไปไม่ได้เนาะ โอเค ตรงนี้จะไปไม่ได้ เราต้องสับกระเดาตรงนี้ขึ้น ตรงนี้เพื่อให้เพื่อนบ้านเข้าไปในนี้ โอเค ไม่ใช่ เรา เราต้องไปทางนี้ ไม่ใช่อะไรอะ เพราะว่าของ ของมันบังตรงนี้ไง โอเค เดี๋ยวรอเพื่อนบ้านไปก่อน เราต้องรอเพื่อนบ้านไปฝั่งนู้น ต้องรอเพื่อนบ้านไปฝั่งนู้นเพื่อที่จะดำเนินการต่อ ไม่ใช่อะไร อืม ไม่ใช่อะไรหรอก ต้องดำเนินการไปทางนี้ต่อ โอเค มายังอ่ะ โอเค มาแล้ว เข้ามาไม่ได้ เข้ามาไม่ได้ ถ้าเข้ามานี่คือพี่เปิดโปรแล้วล่ะ เอาจริง โอเค ขอโทษที่รีบครับ ขอโทษที่รีบ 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 ขอโทษ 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 โอเค ขึ้นมา โอเค ทีนี้แหละ รอลุงแกออกไปก่อน ลุงแกไปข้าง ถ้าแกข้างใน โอเค ข้างในก็ได้ โอเค แล้วค่อยๆย่องครับ ค่อยๆย่อง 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 อึ๊บ โอเค แล้วก็รอดละ โอเค ทีนี้เรารอแกออกไปข้างนอกก่อน ต้องเล่นแบบคิดวิเคราะห์แยกแยะสักนิดนึง เออ มันไม่ไหวจริงๆ มันเล่นยากพี่ มันเล่นยาก ต้องให้ ต้อง ต้องเห็นใจกันด้วย ฮึบ โอเค ทีนี้ ทีนี้เปิดแล้ว แล้วเราก็ เดี๋ยวผมขึ้นไปตั้งหลักด้านบนก่อนแล้วกันนะ ชึบ โอเค ฮึบ ผมจะได้แบบใจเย็นไง หลาย อี พี ผมก็หัวร้อนมามากแล้ว หลาย อี พี ผมหัวร้อนมากแล้วไง วิ่งเลยครับพี่วิ่งเลยครับวิ่งเลยครับพี่ตูนครับ สวย ชึบ โอเค เราก็ต้องขึ้นบันไดทางนี้ไป เพื่อมาเอาของนะจ๊ะ ซีคงซีเขตมีไหมไม่รู้ แต่ที่รู้ๆว่าเอาเก้าอี้ออกก่อน จะได้เปิดประตูได้ ตอนแรกผมสงสัยว่าทำไมมันเปิดไม่ได้เนาะ เปิดได้ละ ไปต่อ ทีนี้เรากุญแจเขียวไปไขตรงนู้นนะ โอเค รอ รอแกไปก่อน รอแกไปก่อน โอเค ฮึบ ลงมาทีนี้ อึ๊บ ปิดประตูก่อนเดี๋ยวยุงเข้า ชึบ โอเค เราต้องเอาประแจไปเปิดตรงนู้น เพื่อที่จะไปทางนั้นอีก เซกอีก อีกอันนึง โอเค อันนี้นี่แหละ อันนี้เลขซิปหายพี่ ขอโทษทุกคนผมใจร้อนนิดนึง โอ้ย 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 มัน อื้อหือ พลาดนิดนึงไม่ได้อีกแล้ว พี่ไปเลยพี่ ไปเลยครับพี่ พี่ครับพี่ไปเลยพี่ พี่ไปเลย โอเค พี่ลงไปแล้วนะ โอเค ฟืบ แล้วเราก็ต้องค่อยๆเดินครับ ใจร้อนไม่ได้นะ คือถ้าใจร้อนคือแบบ คือ คือพังหมดอะ เอาตรงๆผมว่ามันพังหมดอะ คือตอนนี้ยังไงเราก็ต้องเอา กลับไปเอาไอ้ฟันเฟืองให้ได้อะ ที่ไข่เฟืองอะ อืม ทีนี้แหละ มันเป็นเกมสเตลพี่ ไอ้สัตว์พี่หันทางนี้เหรอ อื้อ ไม่เอ้ย โอ้ย ลืมไปมันหันทางนู้น โทษโทษโทษทุกคน โอ้ย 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 เอางี้ทุกคน เพื่อความรวดเร็ว ผมขอสคิป ไปตรงที่ผมไปถึงที่จุดล่าสุดที่ผมตาย เอางี้ดีกว่า โอเคนะครับทุกคน เจอกัน โอเคทุกคน ตอนนี้ผมก็ตายมากกว่าสิบรอบเพื่อมาเอาประแจกันแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้เราก็ วิ่งเลยครับ วิ่งเลย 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 ตอนนี้แหละ ตอนนี้ผมก็กลับมาจุดเดิมได้ละ ใช้เวลาช่างยาวนานเหลือเกินกับการทำแต่ละที ถ้าไม่ตัด part นี้คือตายหมด โอเค เราใจเย็น โอเคจุด โอเคครับ ทีนี้เราจะ เดี๋ยวนะ ผมขออ่านเกมก่อนนะ อ่า ทีเนี้ย อย่างที่เราคิดไว้คือเราต้องลงมาด้านอีกด้านหนึ่งนะ เพื่อที่จะมาเอาของ เราต้องไปด้านนู้นก่อน หรือเปล่า ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวผมขอขอดูดีก่อน เราต้องไป อ่า เปิดไขตรงนู้น แต่เอาแฉลงไปทางนู้นนะ เอากุญแจสีแดง เราต้องไปทางด้านในเว้ยทุกคน เปอร์เซ็นต์ในการรอดคือมันยากจริงนะทุกคน คือเราต้องไปทางนั้นเว้ยทุกคน เราต้องไปทางนู้นที่มันเห็นกุญแจสีแดงป่ะ ซึ่งกุญแจสีแดงผมว่าอยู่ในนั้น เราต้องสับคันโยกขึ้นก่อนจากตรงนู้นนะนะ เพื่อให้มันนี่ขึ้นไป ซึ่งตอนนี้เราต้องหาคันโยกก่อนนะนะ เออ ต้องหาคันโยกก่อนเว้ยทุกคน ตอนนี้เราจะทำไงกันดีกว่า เพื่อให้มันผ่านไปได้เว้ยตอนเนี้ย ถ้างั้นเราต้องไปข้างในก่อนทุกคน เนี่ยเราไปข้างในนั้นก่อน เดี๋ยวรอไอ้ลุงคนนี้มันกลับเข้าไปก่อน ให้ตัวนี้กลับเข้าไปก่อนเว้ยทุกคน กลับเข้าไปปุ๊บใช่ไหม เฮ้ยยังไม่ไป ผมว่าผมตรงวิ่งไปเลยดีกว่า เพื่อความมั่นใจผมขอตรงนี้ก่อนฟึบ โอเค อ่ะ ทีนี้แล้วก็เราจะ ไปทางนั้นเนี่ย ไปทางนี้ ไปทางนี้ เราจะไปทางนี้ เดี๋ยวรอ รอลุงแกออกมาก่อน เราลงแกมาก่อน เราลงแกมาก่อนนะ โอเค เราลงแกมา ออกมาเสร็จปุ๊บใช่ไหม เราน่าจะต้องไปข้างในห้องนั้นเว้ย โอเค เราจะค่อยๆลงนะ โอเค ผมคาดการณ์ว่าจะต้องเข้าไปในห้องนั้น ซึ่งเราต้องรอลุงแกออกมาก่อน เพื่อที่จะย่องเข้าไป ซึ่งผมว่าคันโยกอยู่ข้างในแน่นอนล่ะ คือถ้าผมแพ้นี่จบซีรีส์ทันทีนะ ผมพูดตรงนะ โอ้ย ผมไม่มั่นใจว่ะ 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 โอ้ย ผมไม่มั่นใจว่ะ ผมขอเดินไปทางแบบนี้ก่อนนะ แอบก่อน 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 แอบ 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 โอ้ย ระทึกซี่เป๋งเลยพี่ โอเค เราค่อยๆเดินไป เพื่อที่จะเอาคันโยกที่อยู่ในนี้ใช่ไหม โอเค ผมเจอละ แต่ผมไม่มั่นใจ ผมขอ ผมขอให้ลุงแกกลับเข้ามาก่อน ผมขอให้ลุงแกกลับเข้ามาก่อนทุกคน เพื่อผมที่จะไปฝั่งนู้น เข้าใจปะ อ่า ผมจะไปตรงนั้นใช่ไหมทุกคนนะ ผมจะไปเอาไอ้นี่ แต่ว่าให้ลุงแกกลับมาก่อนดีกว่า ผมไม่มั่นใจ เพราะว่า อ่า โอเค หันออกไปแล้ว เราก็หยิบได้ทีนี้ ฮึบ แล้วก็หยิบได้ทีเนี้ย หยิบตีล่าพี่ ถ้าออกทางนี้อะ ล็อก โอเค โอเค กลับ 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 โอ้ย ผม ผมจะไม่พลาด ผมจะไม่พลาดเด็ดขาด เพราะถ้าพลาดเนี่ย มันซวย เข้าใจปะ คือมันจะซวยด้วย ต้องไปทีละ step step เลยอะ เพราะว่า เพื่อ เพื่อความ เอา เอา ผมเอาความ ความรอดก่อน ผมเอาหัวรอดก่อนดีกว่า จะไปทีละ step เลย โอเค ทีนี้เราเดินออก ทีนี้เราเดินออก เดินออก ฮึบ ชึบ มางี้ก่อน ฟึบ หนึ่งรอบ พอลงแกเดินไปปุ๊บ เราจะเดินอีกหนึ่ง step อย่างนี้นะทุกคน ต้องไปทีละ step ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปเว้ย ถ้าเราใจร้อนเนี่ย ตะบะแตกอย่างเช่นแบบนี้ที่ผมจะทำ สาม สอง หนึ่ง ชึบ โอเค ทีนี้ขึ้นมาแล้ว ทีนี้เราจะกลับไปทางเดิม ซึ่งกลับทางเดิมนี่คือ ซึ่งมันกลับยากแล้วเพราะว่าหนึ่งมานี่นี่ เราไม่มีทางกลับขึ้นไปด้วยแบบง่ายๆนะ โอเค โอเค เสร็จปุ๊บเราจะรีบมาใส่ตรงนี้ก่อน ฟึบ โอเค ไปตั้งหลักก่อน ตั้งหลักก่อน ตั้งหลักก่อน ขอตั้งหลักเลย คือแบบตั้งหลักไกลแค่ไหน คือมันต้องขั้น มันต้องเข้าแล้วอะ อึ๊บ โอเค หนึ่ง step เมื่อกี้ผมกลับกดขึ้นได้อยู่ แต่ว่าผมไม่มั่นใจ ผม ผมไม่ทำดีกว่า เนาะ เอาเพื่อ เอาความมั่นใจดีกว่าทุกคน มันยาก โอเค ทีเนี้ยลุงแกกลับเข้าไปปุ๊บ ลุงคนนี้จะออกมา อ่าใช่ไหม อ่า ลุงคนนี้เข้าไปปุ๊บ ลุงคนนี้จะออกมา เสร็จปุ๊บ ผม ผมคิดว่ากุญแจน่าจะอยู่ข้างใน ที่เรา ที่เรากำลังจะไปนะนะ เออ กุญแจอยู่ข้างในแน่นอน ชึบ แอบอ่ะนี่ ชึบ รอก่อน รอก่อน เราต้องใจเย็น เราต้องรอก่อน ไปยัง อันนี้เลขชิปหายแล้วพี่ อันนี้เลขชิปหายแล้ว อุ้ย รอดได้ไงวะ รอดได้ไงวะดิว อือหือ บอกแล้วข้างหลังหลังมันจะเข้า ประมาทไม่ได้จริงๆอ่ะ อือหือ แล้วคือไล่สองตัว อ่ะทีนี้ ทีนี้เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะทุกคน เดี๋ยวนะ แสดงว่า แสดงว่าไอ้นี่ดิ โอเค แสดงว่าการเดิน pattern จะเปลี่ยนนี่ ถ้างั้นอ่ะ โอเค pattern เปลี่ยน pattern เปลี่ยน โอเค pattern เปลี่ยน pattern เปลี่ยน เราสามารถทำ pattern เปลี่ยนไปเลย โอเค ฟึบ ทีนี้แหละก็จะเดินได้ทีเนี้ย ฮึบ อ่า โอเค สวยทุกคน เดี๋ยวต้องโดดไม่ใช่วะ ตกไปก็แย่นะนี่ ชึบ โอเค กุญแจน่าจะอยู่ตรงนี้ กุญแจ เออ กุญแจไหนวะ เอว กุญแจ โอเค เจอละ ทีนี้เราต้องกลับไป ซึ่งขากลับนี่ไม่น่ายากเท่าไหร่นะ อือหือ ไม่ เล่นมาแปดปีแปดชาติกว่าจะได้ชีวิตฉัน โอ้ย เล่นจนคอเหงื่อคอตกหมดแล้วพี่ มีอะไรเก็บไหม อะไรเก็บไหม มีอะไรเก็บไหม ไม่มีเนาะ ไหนอะ ตรงไหนอะ ตรงไหน ตรงไหน เออ ได้เล่นในเรื่องดีเว้ย อืม เจอแล้วเว้ยทุกคน โอเค ทีนี้แหละจะเป็นเรื่องอะไรกันแน่นะครับผม อ่ะเดี๋ยวนะ มุมหน้าต่างเดิมเลยที่อยู่ในช่วงต้นแรกๆครับ จำได้ป่ะทุกคน เป็นช่วง อี พี แรกๆเลยอันนี้ เหมือนเขามองไปที่ ข้างหน้า หน้าบ้านให้ เนี่ย ตัวเราเนี่ยมองไปบ้านของ ของ ของเพื่อนเรานั่นแหละไอ้มันคิสบูลูเกนไมอาเกนะ หุย เหมือนขอความช่วยเหลือหรือเปล่าอันนี้ใช่ไหม เหมือนขอความช่วยเหลือหรือเปล่า My son to be best friend นี่คือแบบว่า แสดงว่ามีอะไรแล้วเนี่ยคือเนี่ยคือเหมือนมีเรื่องแล้วนะตรงนี้นะ เออ เหมือนจะมีเรื่องแล้วนะตรงนี้นะ เนี่ยเนื้อเรื่องเริ่มลึกขึ้น เรื่องทุกอย่างก็เริ่มยากขึ้น อะไรอะ อะไรอะ หนีเพื่อบ้านห้าครั้ง โอ้โห พี่ พี่ให้ผมสเตลแตก ตลอดเลยเหรอ ผมถามหน่อย เออ